อีกไม่กี่วันแล้ว จะต้องแต่งงานกับใครก็ไม่รู้
เฮ้
ไม่อยากแต่งงาน
ตรงนั้นน่ะ เธอ
นี่
โอ้โห เห็นฉันเปล่าเห็นฉันเปล่า
ไปโวยวายอะไรอยู่บนนั้นนี่คนบ้าหรือคนดีเนี่ย
อ้าว อะไรนะ
บ้าหรือดีขึ้นไปทำอะไรบนนั้น
อ๋อคนดีเป็นคนดีไม่ใช่คนบ้า
บ้า
โอ้ยนี่
เล่นอะไรเป็นเด็กๆเลยโตแล้วลงมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่ คือแบบนี้เปล่าเห็นสวยเลยนะข้างล่างเนี้ย
ไม่ขึ้นเดี๋ยวขาแข้งหักไปทำยังไง
เออ
เธอนั่นแหละรีบลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาแม่ก่อนแม่มาหาเนี่ย
ลงดีๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับสุดที่รักนะครับ
ขอบคุณแม่มากนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ลูกชายนะครับขอบคุณครับคุณแม่
เจ้าไทยมาในเมือง
ครับ
แยกกับพ่อ
ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับพระเอกและนางเอกนะครับ
ครับแม่นะครับคุณแม่ขอบคุณนะครับ
สุดที่รักและน้องสุดที่รัก
ครับ น้องหลับแล้ว
นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอเวลาสักครู่ครับ
รางวัลน้ำใจให้กับพวกเรานะครับ
ขอบคุณนะคะพี่
นี่
โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
โห นี่
อะไร
เธอเป็นคนในเมืองงั้นเหรอ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบพระคุณนะครับ เนี่ย
ขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับ ที่ให้แรงใจแรงศรัทธาเสมอมาสำหรับแฟนคลับที่ติดตามมาชม สำหรับวันนี้
ได้นะจ๊ะ
นะครับและพรุ่งนี้เราทำการแสดงที่วัดสว่างอารมณ์นะครับอยุธยา ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ มาจับกระโปรงฉันทำไม
ไม่เคยเห็น
นี่แล้วไหนบอกว่าไม่ได้บ้าท่าทางแปลกคนบ้าใช่ไหม
ขอโทษที่ตื่นเต้นไปหน่อยไม่เคยเห็นคนแต่งตัวสวยแบบนี้ นี่ เธอเธอเป็นคนในเมืองใช่ไหมเนี่ยแล้วดูซิใส่อะไรด้วยแวบๆเนี่ยขอดูหน่อยดิ
นี่ หยุด ดื้อมากไปแล้ว เธอ ฉันดูหน้าเธอไม่เคยคุ้นไม่เคยรู้จัก
ก็ไม่เคยเข้ามามาก่อน
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ฉันนะอยู่ท้ายเมืองนู่นเลยอยู่บนป่าในป่านู่นฉันเพิ่งเคยเข้ามาในเมืองครั้งแรกพาเที่ยวหน่อยได้ไหม
พาเที่ยว ดีเหมือนกันฉันก็กำลังเซ็งๆอยู่อยากดูอะไรเดี๋ยวพาไปเที่ยวเลย
จริงเหรอ
จริง
ผมชื่อว่าไทยนะยินดีที่ได้รู้จักครับ
เจ้าไทยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้สวยเจ้าไทยชอบแต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อ่านะ ยินดีจ้ะ
โอ้คนสวยแก้มใส
มาจะไปเที่ยวไหนตามมา
น้องจงได้รับด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อยากรวมหมอนนอนคู่ แม่ประทูเนื้อที่โปรดปราณีเถิดนา
อยู่ห่างๆ
ที่มอบใจ ให้เจ้า
ก็ใครไม่รู้ว่านี่คือองค์หญิงแต่พยายามที่ใกล้ชิด
จริง ไม่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ายามเหยียดเลียดนา รับรักพี่ยาเถิดน้อ
ไม่อยากเชื่อคำชายแม้รักใครก็โง่อย่ามาโง่ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้แม้ว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตาคลอ ถ้ามองใจ ที่รีบจองอยากได้ ครองรีบขอ อยากรวมห้องจองห้องรีบมาขอสิพี่จ๋า
พี่มาขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินก็คงหมดท่า
ถ้าคิดรวมห้อง พี่ก็ต้อง รีบงา หาเงินตรามาแต่ง
กลุ่มอุราเรือลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาแม้ว่าเจ้ารักจริง ก็อย่านิ่งนายแน่
พี่จะหา เงินค่าหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแทนหากรักจริงรีบจัดแจง
หาเงินปึกแดงแต่งเจ้าคนดี
พูดจาอะไร
วันที่สิบเจ็ดแสดงที่วัดสว่างอารมณ์วิทยาครับ
นี่ บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ไง
วันที่ยี่สิบสามเมษายนแสดงที่อุทัยอยุธยา
มันเป็นเนื้อเพลงเราก็ต้องเต้นให้มันเข้า
และวันที่ยี่สิบแปด
เกี่ยวอะไร
กับเนื้อสิ
เมษายนครับ วัดกลางบางคูวัดปทุมธานี และวันที่สามสิบนั้นที่สามโก้อ่างทองครับ
โอ้คนสวยแก้มใส น้องจงได้รับด้วยโปรดจงช่วยอุ้มชู อยากรวมหมอนนอนคู่แม่ประทูเนื้อที่โปรดปราณีหน่อยนา ที่มอบใจ ให้เจ้าจริง ไม่อ้างอิงแม่หญิงจ๋าอย่ายามเกียดเกียดนา รับรักที่อยากเถิดน้อง
ไม่อยากเชื่อคำชายแม้รักใครก็โง่ อย่ามาโม้ ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว้แม้ว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตาคลอถ้ามอบใจ ให้รีบจอง อยากได้ครองให้รีบขอ อยากรวมห้องจองหอรีบมาขอ สิพี่จ้า
พี่มาขอแต่ก็ยังเขิน
ทำไม
เพราะไม่มีเงินก็คงหมดค่า
ถ้าคิดรวมห้องพี่ก็ต้องรีบหา หาเงินรามาแต่ง
กลุ่มอุราเรือลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาแม้ว่าเจ้ารักจริง ก็อย่านิ่งนายแน่
พี่จะหาเงินค่าหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพงหากรักจริงก็รีบจัดแจง
หาเงินปึกแดงแต่งเจ้า คนดี
ทั้งองค์หญิงและเจ้าไทยนั้นเกิดเสน่หาด้วยกันทั้งต่างฝ่ายต่างรู้สถานะกัน
นี่ ฉันเล่นกับเธอมามากแล้วเอาเป็นว่า เมื่อสักครู่นี้ ฉันจะไม่ถือโทษโกรธเจ้ากันแล้วกัน เมื่อกี้เจ้าบอกว่าเจ้าชื่อไทย
ชื่อไทย
ถ้าเช่นนั้นเราแนะนำตัวบ้าง หญิงเอง
หญิง
ทรงนามว่าธิดารัตน์เป็นพระคณิษฐาของเสด็จพี่เทพนรินทร์
เมื่อรู้ว่าผู้หญิงตัวเองชอบนั้นเป็นองค์หญิง
เป็นเจ้า เออเออ เออไอไอไทยขอโทษด้วยไทยไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เออไม่พระ
นี่
พระพระองค์หญิงอย่าทรงเสด็จพระกิ้วกับไอไทยคนนี้เลย
นี่
นะ
พูดธรรมดาเธอ
เป็นคนบ้านนอก
เอาเป็นว่าหญิงไม่โกรธเจ้าหรอกเพราะว่าตอนนี้ หญิงก็ไม่สบายพระทัยอยู่เหมือนกัน ถ้าเราเจอก่อนหน้านี้ หญิงก็คงจะมีความสุขกว่านี้ แต่เจอตอนนี้ไม่มีประโยชน์หรอกหญิงกำลังจะต้องแต่งงานกับผู้ชายที่จับม้าอุปการของหญิงได้
อ๋อเหรอ ฮะ จะต้องแต่งงานกับผู้ชายที่จับม้าได้
ใช่ผู้ชายคนนั้นเขาชื่อว่าเจ้าทุ่ง
นั่นก็ต้อง ถ้า ฮะ นี่ไม่ใช่แล้วล่ะคนที่จับม้าได้จริงๆแล้วคือไทยเอง
นี่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ทุ่งเหรอ
ผู้ชายที่จับมาได้ชื่อว่าทุ่ง
ไอ้ทุ่งอะนะไอ้ทุ่งน่ะมันเป็นน้องชายของไทยเอง
นี่
รู้จักไอ้ทุ่งด้วยเหรอ
เธอเนี่ยบ้าไปใหญ่แล้วเธอจะเป็นพี่ชายของทุ่งได้ยังไง
นี่
ทุ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่
ไม่มีที่ไหนเล่าไอ้ทุ่งเนี่ยนะ มันเป็นน้องชายของไทยเป็นลูกของพ่อโทน มันจะไม่มีพ่อมันจะไม่มีพี่ได้ยังไงนี่จะบอกให้ไทยเนี่ยแหละเป็นคนจับม้าอุปการตัวนั้นได้แต่ว่าไอ้ทุ่งก็ขี่ม้าออกไปแล้ว
จริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิ
ถ้าเช่นนั้นคนที่ต้องแต่งงานกับเราก็คือไทยนะสิ
เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าหญิงอยู่เฉยไม่ได้แล้วถ้าเช่นนั้นเจ้ารอเราอยู่ที่นี่เราจะนำความจริงไปบอกกับเสด็จพี่
เออ
เมื่อความจริงปรากฏ
เออ นะ จะไปเลยเหรอ
นี่
องค์หญิงก็ต้องนำเรื่องนี้ไปกราบทูลกับเสด็จพี่
ไปก่อนนะรอเราอยู่ที่นี่นะ
เรื่องของความจริง
ดีใจ